insight News เจาะลึกข่าวสารสาระรอบตัว สวัสดีค่ะ นี่คือ insight News ยุทธพงศ์ลั่น อภิปรายไม่ไว้วางใจ มีคนติดคุก ปมท่อส่งน้ำ EEC แน่ โยนชื่อเสี่ยอ๊อด คนสนิทรัฐมนตรีช่วยสันติ เข้าเอี่ยว พร้อมเตรียมยื่นลุงตู่ล่มประมูล เมื่อวันที่ 18 พฤษภาคม ที่พรรคเพื่อไทย นายยุทธพงศ์ จรัสเสถียร สส.มหาสารคาม รองหัวหน้าพรรคเพื่อไทย พร้อมด้วยนายจิรพงษ์ ทรงวัชราภรณ์ สส.นนทบุรี และนางสาวชนก จันทาทอง สส.หนองคาย ร่วมกันแถลงกรณีความไม่โปร่งใสในการประมูลท่อส่งน้ำสายหลักใน EEC มูลค่า 25,000 ล้านบาท นายยุทธพงศ์กล่าวว่า ท่อส่งน้ำสายหลักจะมีอยู่ด้วยกัน 3 เส้น 1. โครงการท่อส่งน้ำดอกกราย 2. โครงการท่อส่งน้ำหนองปลาไหล หนองค้อ และ 3. ท่อส่งน้ำจากหนองค้อถึงแหลมฉบังระยะที่ 2 โดยเส้นนี้สำคัญที่สุด เพราะเป็นที่ตั้งของท่าเรือและโรงงานอุตสาหกรรมขนาดใหญ่ รวมทั้งยังเป็นพื้นที่ที่มีประชากรหนาแน่น และใช้น้ำมากที่สุดเรื่องนี้กรมธนารักษ์จะเซ็นสัญญากับบริษัทวงสยาม แต่ตนและคณะได้ยื่นหนังสือคัดค้านต่อพลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม ในฐานะประธาน EEC เพราะเป็นการปล้นชาติ ปล้นแผ่นดิน ซึ่งวันนี้ตนก็ยังยืนยันว่าเป็นอย่างนั้น และพรรคเพื่อไทยมีหลักฐานเป็นเล่มๆ จะนำมาแฉและพร้อมล้มรัฐบาลด้วยเรื่องนี้ ทั้งนี้หลังจากนายกรัฐมนตรีสั่งให้ตั้งคณะกรรมการขึ้นมาตรวจสอบเรื่องดังกล่าว ได้มีการตั้งนายวิจักร อภิรักษ์นันชัย ผู้ตรวจราชการกระทรวงการคลังเป็นประธาน โดยจะสรุปผลการตรวจสอบในวันที่ 20 พฤษภาคมนี้ ซึ่งจะฟอกขาวให้ว่าไม่มีใครผิดตนและพรรคเพื่อไทยบอกเลยว่าคุณจะสรุปว่าไม่ผิดรับรองติดคุกแน่ และวันที่ 19 พฤษภาคมนี้ ตนจะยื่นเอกสารหลักฐานที่มีให้พลเอกประยุทธ์และนายอาคมเติมพิทยาไพศิษฐ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังในฐานะประธานที่ราชพัสดุโดยตำแหน่งนายยุทธพงศ์กล่าวว่าถ้าทั้งสองท่านไม่ดำเนินการอะไรจะผิดมาตรา 157 ซึ่งตนจะอภิปรายท่านแน่โดยตัวอย่างแรกคือกรมธนารักษ์แจ้งว่าการที่ไม่ทำ e-bidding เพราะไปจ้างมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ศึกษาใช้งบกว่า 6,500,000 บาท ผู้ว่าจ้างคือนายยุทธนายิ้มการุณ อธิบดีกรมธนารักษ์ขณะนั้นซึ่งตามสัญญาระบุว่าห้ามจ้างช่วงต่อแต่ปรากฏว่าหนังสือรายงานทั้งหมดของโครงการท่อส่งน้ำ EEC นี้มหาวิทยาลัยเกษตรไม่ได้ทำเองแต่ไปจ้างให้มูลนิธิสถาบันวิจัยนโยบายเศรษฐกิจการคลังเป็นผู้ดำเนินการ นอกจากนี้ระเบียบกระทรวงการคลังสำหรับที่ราชพัสดุว่าด้วยการคัดเลือกเอกชนเพื่อจัดหาประโยชน์ที่ราชพัสดุที่มีราคาเกินกว่า 500 ล้านบาทระบุให้ใช้วิธีประมูลถ้าใช้วิธีประมูลแล้วไม่ได้จึงมาใช้วิธีการคัดเลือกแต่เงื่อนไขคือจะต้องมีบริษัทเข้ามาเสนออย่างน้อย3ราย การอภิปรายครั้งนี้พรรคเพื่อไทยพร้อมมากพลเอกประยุทธ์นายอาคมและนายสันติพร้อมพัฒน์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังอย่าหนีไปไหนก็แล้วกันผมจะแฉให้ดูเพราะคุณละเว้นไม่เคยทำอะไรเลยนายยุทธพงศ์กล่าวขอขอบคุณข้อมูลดีๆจาก Post Today อย่าลืมกดติดตามหรือฝากคอมเมนต์ได้นะคะสวัสดีค่ะ